ผมว่า ซึ่งพระพุทธเจ้าเฮาก็ ชี้แจงชัดเจน ที่สุดแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้ ไปใส่ใจในสิ่งเหล่านั้นเหมือนเฮาใส่ใจสิ่งที่มี เฮาบ่ใส่ใจอริยสัจสี่ เฮาบ่ใส่ใจเหตุและปัจจัยทั้งหลายให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด เฮาบ่ใส่ใจ บ่น้อมเข้ามาพิจารณาในการกระทำของเฮาเอง ว่าเป็นโทษหรือเป็นประโยชน์เบียดเบียนทำร้ายทำลายผู้อื่นให้เสียชีวิตและทรัพย์สิน แต่เฮาใส่ใจแต่ว่านั่น เป็นของเรา มันสิใส่ใจตรงนั้น หลายคนก็ภาคภูมิใจในยศถาบรรดาศักดิ์ของตนเอง แล้วก็พยายามที่จะรักษายศถาบรรดาศักดิ์ของตนเองให้คงอยู่ หรือให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนั่นแหละเอิ้นว่าเป็นทาส ถ้าทำผิด รอการรับโทษ ขึ้นนักโทษ สั่นถ้าทำผิด การทำผิดนี่ต้องขึ้นชื่อว่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียชีวิตและทรัพย์สิน ทั้งคนและสัตว์ทั้งมนุษย์และอมนุษย์นั่นแหละ นี่คือแปลว่าทำผิด ผู้บ่ได้ศึกษาความจริง โดย คำว่ากรรม สิบ่เข้าใจ คิดตั้งแต่ว่า ได้เป็นพี่ได้ได้เป็นดีมีเป็นพ่อ แต่ว่าบ่เห็น โทษจากการเป็นทาส ของสิ่งที่ตัวเองกำลังกระทำนั่นเอง เบียดเบียนข่มเหงรังแกเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง เข้าใจว่าเงินทองมันเป็นของเจ้าของ บ่ได้บ่ได้รู้เลยว่าตัวเองเป็นทาสเงิน และก็เป็นนักโทษในการเป็นทาสเงิน พระเจ้าเฮาจึงเห็นโทษในความเป็นทาส ของยศถาบรรดาศักดิ์ เห็นโทษ ของ แผ่นดินนี่ก็ของกู เลือกสวนไรนานี่ก็ของกูรถนี่ก็ของกูเงินนี่ของกูทองนี่ของกู นี่ผัวกูนี่เมียกู คิดเบิ่งเด้อคิดเบิ่งจากประสบการณ์ตัวเองโลด เฮาเป็นทาสเป็นนักโทษ เฮาควบคุมสิ่งทั้งหลายแล้วนั่น ว่า อยู่ในอำนาจของเฮา ควบคุมบ่ให้ผัวตายจากบ่ให้เมียตายปะควบคุมได้ ก็บ่ได้ เออ นั่นแหล้ว เฮาควบคุมลูกเฮาได้บ่ หลานเฮาได้บ่ ถ้าเฮาคิดว่าเฮาเป็นเจ้าของพวกมัน นั่นแหละให้เห็นโทษเด้เนี่ยน้อมเข้ามาเห็นโทษ โทษที่ตัวเองกำลังเป็นทาส ทาสผัวทาสเมียทาสลูกทาสหลาน ทาสรถทาสเงินทองทาส ศักดิ์ศรีทาสเกียรติยศ ยศถาบรรดาศักดิ์เฮาเป็นทาส เฮาบ่ได้เป็นเจ้าของมันจักอย่างดอก นี่แหละถือว่ามุนีดาบสทั้งหลายเพิ่นก็เห็นโทษ ภิกษุนักบวชทั้งหลายเรียกว่าเป็นผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร เป็นผู้เห็นภัยใน คำว่าตัวกูของกูบ่ เห็นภัยในสิ่งทั้งหลายที่เฮากำลังรับใช้มันเป็นทาสมัน ถ้าเฮาได้เฮ็ดไปแล้วบ่ว่าผิดบ่ว่าถูก เฮาก็เป็นแค่ว่านักโทษรอลงอาญาเท่านั้นเด้ จึงว่าให้เห็นตามความเป็นจริงซะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เฮาเข้าใจว่าเฮามีมัน แล้วก็เฮาเป็นมัน มีสิ่งนี้เป็นสิ่งนั้น เห็นโทษมันดีๆคิดพิจารณาให้ชัดแจ้งดีๆเฮากำลังเข้าไปยึดเอาอันใดเฮากำลังเข้าไปแบกเฮากำลังเป็นทุกข์ แต่บ่รู้จักทุกข์เข้าใจว่าแต่ตัวเองมีตัวเองดี ภูมิใจหลายพอใจหลาย แต่ว่า ไปทำร้ายผู้อื่นการทำร้ายผู้อื่นคือทำร้ายตัวเองเนี่ยมันทำร้ายใครนะ คุณจึงเห็นโทษของใจเห็นโทษของความคิด คิดพิจารณาเข้ามาดีๆเนี่ย คือว่าเรามีบุคคลอันเป็นที่รัก เป็นเมีย คอยประคับประคองเอาอกเอาใจ ย่านแต่ผิดอกผิดใจย่านแต่บ่อยู่ดีมีสุขย่านย่านย่าน กลัวกลัวกลัวหลายอันหลายอย่าง เออหา สิ่งทั้งหลาย มาบำรุงบำเรอ บ่อยากให้แก่ชรา บ่อยากให้เหี่ยวย่น บ่อยากให้จิตใจ หา ตอนที่เฮาหาอยู่ล่ะเฮาเป็นทาสบ่ล่ะ นั่นแหละ จังว่าแต่ละคนแต่ละคนคิดเบิ่ง คิดเบิ่งให้มันชัดแจ้งชัดเจนในตนเอง แม้นว่าบัด เออ บุคคลที่เรารักก็บ่ได้เป็นไปดังที่เราอยากให้เขาเป็นเลย เขาย่อมเป็นไปตามธรรมชาติเกิดขึ้นมาแล้วต้องแก่ เจ็บป่วย เกิดขึ้นมาแล้วต้องตาย นี่ ธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ น้อมเข้ามาสู่ธรรมชาติ ปกติธรรมดาของธรรมชาติเป็นแบบนี้ บ่มีผู้ใดหนีความจริงตัวนี้ได้เลยธรรมะขึ้นชื่อว่า เป็นความจริงอันประเสริฐสูงสุดที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ถ้าน้อมจิตน้อมใจพิจารณาใคร่ครวญ ละเอียดถี่ถ้วนนี้แล้วคือการได้ยินได้ฟังคำสอน การได้ยินได้ฟังธรรมชาติที่เพิ่นนำออกมาแสดง นี่คือความจริงที่เพิ่นนำออกมาแสดง เราพิจารณาใคร่ครวญให้มันถึงพริกถึงขิงยอมรับมัน ไม่มีใครเป็นเจ้าของใครจริง บ่มีผู้ใดเป็นเจ้าของใครจริงเลยในโลกนี้ และก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของสิ่งใดสิ่งหนึ่งจริง เออ คิดเบิ่งดีๆ ตะกี้ก็ว่าหน้าปู่หน้ายา หน้าตาหน้ายายบัดนี้หน้าพ่อหน้าแม่ เนี่ย ตายายแล้วมาหาพ่อแม่แล้ว เออบัดนี้หน้ากู บัดนี้สิเป็นของลูกกูได้บัด แล้วก็สิเป็นของหลานกูเหลนกูไปเลยนั่นแหละจึงบอกว่าบ่มีอิหยังจีรังยั่งยืน เออในโลกนี้บ่มีอะไรจริงสักอย่าง เพียงแต่ว่าเฮาใส่มันอย่างมีประโยชน์สูงสุด ใส่มันไปในทางที่เป็นกุศล เออมีไร่มีนามีเงินมีทองหรือมียศถาบรรดาศักดิ์ใดๆก็ช่างใช้มันอย่างมีประโยชน์สูงสุด เรียกว่า สังสมที่เป็นสิ่งที่เป็นกุศล กุศลคือไม่เบียดเบียนไม่ทำร้าย ให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ ก็หมายถึงตนเองนั้นด้วย ใส่มันอย่างมีคุณค่า ใส่มันอย่างให้เกิดสันติ เกิดความสงบ ให้เกิดความ สุข ให้เกิด กลายเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้ ทุกคนสบายใจ อยู่ร่วมกันก็สบายใจ จากไปเขาก็คิดถึงถ้าคนใส่ถ้าคนใส่ ทรัพย์สินเงินทองให้มันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นสูงสุด บ่เป็นการทำลายเบียดเบียน บ่ว่าก็เป็นการช่วยเหลือทั้งมนุษย์และอมนุษย์คือสัตว์ทั้งหลายต่าง อย่าลืมว่าแต่ละคน เราเป็นทุกข์จากสิ่งที่เรามีและเราเป็นเด้อ พวกเรากำลังเป็นทาส แล้วก็รอรับโทษอาญาคือความทุกข์ ที่ พวกเขามีและพวกเขาเป็น ไผมีเมียมีลูกก็เป็นทาสเมียทาสลูกไผมีผัวมีลูกก็เป็นทาสผัวทาสลูก ไผมีสิ่งใดก็เป็นทาสสิ่งนั้น คนที่บ่ทาสเป็นทาสเลยนี่ เรียกว่าเป็นอิสระจากสิ่งที่มีจากสิ่งที่เป็นพร้อม พระอรหันต์ บ่เป็นทาสใดๆทั้งสิ้น แล้วก็บ่มีโทษใดๆทั้งสิ้นจากสิ่งที่มีและสิ่งที่ และก็บ่เป็นแต่ว่ามีสิ่งที่มี มีหยัง ก็มีธรรมดาเพราะร่างกายมันมีอยู่ แต่ว่าบ่ได้เป็นโทษ ต่อเพิ่นใช้ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์สูงสุดตลอดทั้งมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย และพระพุทธเจ้าจึงอุบัติขึ้นมานำความจริงทั้งหลายเหล่านี้ ออกมาแสดงแต่ละแง่แต่ละมุม แต่ละอุปนิสัยแต่ละคน เพิ่นก็คอยให้ คำแนะนำ มาตลอดตลอด ถ้าเฮาระลึกนึกถึงบุคคลภิกษุสามเณรที่บวชเข้ามาตลอดทั้ง พวก อุบาสกอุบาสิกาผู้ปฏิบัติธรรม ถ้าลองเฮาเบิ่งเฮาจริงใจ เฮาตั้งใจเฮาจดจ่อเฉพาะอยู่กับตนเองลองเบิ่งเด้อเฮาสิเห็น ตนเองคือหยังตนเองคือลมหายใจ ตนเองคือจุดอุณาโลมก็ว่าตนเองคือความรู้สึกในตนเอง ลองเฮ็ดเบิ่งคือจังตอนเฮาที่บ่ทันได้มาฝึกหัดปฏิบัติตอนนั้นเฮาเป็นจั่งใด ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาคิดหาแต่แนวใด คิดหาแต่แนวมีคิดหาแต่แนวเป็น เออ แต่ลองเฮาเฮ็ดจดจ่อแบบนั้นเบิ่งดูมันสิพอปีบ่ ตลอดเวลานี่ตื่นขึ้นปั๊บคิดหาแนวใดคิดหาแนวเป็น ไปบุญไปผีเป็นนั่นเป็นนี่ได้นั่นได้นี่เอานั่นเอานี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตื่นปั๊บคิดถึงลมหายใจจ่ออยู่เลยนี่ มันบ่พอปีเด้ รู้ได้ทุกคนว่างได้ทุกคนก็แล้วกัน เทียบกันเบิ่งคักๆตอนที่เรากำลังห่าวกำลังห่าวเอาสิบแปดปียี่สิบปีนี่เอา จ่ออยู่กับลมหายใจเหมือนกันกับเราจ่อกับ ทางสิไปหาเอาเงินทางสิไปหาเป็นนั่นเป็นนี่ จ่ออยู่กับสิ่งเหล่านั้นเอามาเทียบด้วยกันมันบ่พอปีดอก นั่นแหละ เมื่อเราอยู่กับตนเองแล้วเราก็สิรู้ในตนนั่นแหละ ว่าเรากำลังยึดติดกับบุคคลสัตว์สิ่งของใด เราเข้าใจว่าเราเป็นเจ้าของสิ่งนั้นสิ่งนี้นั่นแหละน้อมน้อมน้อมเข้ามา น้อมเข้ามาว่าเราเป็นเจ้าของมันจริงอยู่บ่หรือเราเป็นทาส รอการรับโทษอาญา ในสิ่งที่คิดว่าตัวเองมีตัวเองเป็นแหละ สิ่งที่พ้นทุกข์ได้มีทางเดียว หยุดความปรารถนา หยุดการแสวงหาในสิ่งที่มี หยุด วิธีหยุดกับลมหายใจมั่งอยู่ในกายแห่งตนมั่ง มันบ่หนีพ้นกายตนหรือทำความรู้สึกอยู่ในกายนี่แหละ และพระพุทธเจ้าสอนวิธีที่ง่ายแล้วเพิ่นเอาประสบการณ์ตนเองเกิดมามากมายมหาศาลเนิ่นนานกว่าสิมารวบรวมเอาจุดสุดยอดให้พวกเฮาเลยลมหายใจเป็นที่หนึ่ง ตัวที่สองก็คืออยู่ในความรู้สึกแห่งกาย ปีติปราโมทย์เป็นเครื่องอยู่ ลองตั้งใจลองเบิ่งดูคือตอนเราไปหาเงินหาทอง ตอนเรายี่สิบปีสามสิบปีมันจื้อความอะไรบ่ได้ละ เออเอาไปเทียบเบิ่งในระหว่างตอนนั้นและตอนนี้ ตอนนั้นโอ้ยตื่นขึ้นคิดหาแต่แนวใดแนวดีแนวมีแนวเป็น ลองตอนนี้เพิ่นเอาผู้เฮ็ดแบบนั้นลองเบิ่งกันหน้า เออสิเฮ็ดแบบนั้นตั้งใจอยู่กับลมตั้งใจกับความรู้สึกแห่งตนเองมันนั่งสิเห็นดอก แหละเอาล่ะพอ
ยะถาวาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิ โชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จั ตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต
อะระหังสัมมา